สำหรับคันนี้นะเจ้าน้องมิ้นอยากจะบอกเลยว่าเปิงมากๆเลยหรือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับอาวุโสโอเควัยเกษียณเนาะอยากได้รถสักคันหนึ่งเนาะเจ้าที่แบบว่าใจเนาะยามบั้นปลายชีวิตเนาะเอาไว้ไปแอ่ววัดแอ่ววานะเจ้าเนาะหรือว่าไปแอ่วธรรมชาติที่ต่างๆนะเจ้าย้ำนะตัวนี้เนี่ยคือช่วงล่างดีมากและราคาก็เบาๆค่ะ ราคาอยู่ที่แค่ 799,000 บาทนะเจ้าจดทะเบียนเมื่อปี 2012 เนาะกันนี้นะเจ้าเนาะ 1,800 ซีซี 184 แรงม้าเครดิตดีฟรีดาวน์หรือว่าลูกค้าอยากจะซื้อเงินสดราคาตรงนี้นะคะ สามารถ ลดคือได้อยู่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูจากในช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook มานะเจ้าเนาะเป็นอาวุโสโอเค อยากได้รถไว้ใช้บั้นปลายชีวิต อยากดาวน์สามแฉกนี่แหละความใฝ่ฝันตั้งแต่ยังน้อยๆยังหนุ่มๆนะเจ้า วันนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นในราคาแค่เพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิน add ไลน์หามินค่ะ @KHONCM หรือว่าโทรสอบถามนะเจ้า 0634646041 ถึง 2 หรือว่า มาดูที่ร้านนะคะ กด add ไลน์มาได้เลยนะเจ้า แผนที่ร้านจะอยู่ในไลน์นะคะเนาะลูกค้าสามารถกดเลยนำทางลูกค้าจากที่บ้านมาที่ร้านโดย Google Map นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่สงกรานต์นี้หยุดตั้งแต่ 13 ถึง 17 นะเจ้า หลังสงกรานต์ปะกันแหมกำเจ้า